แกละนายดูขวดน้ำนี้สิ มันมีไอน้ำเกาะข้างขวดเป็นวงกลม เป็นระบบ
นายฉลาดช่างสังเกต นี่แหละเรียกว่าธรรมชาติมีระบบ มีกฎ จะถามอะไรอีกก็ถามมาเลย เชิญนายเข้าบ้านก่อนได้
ไหนๆเคยบอกว่ากูเกิดมาจากไหน ต้องทำอะไร ตายแล้วไปไหน
<laughs> นายเริ่มคิดเป็นแล้วเพื่อน
ที่จริงแล้วข้าไม่ชอบคิดอะไรให้ปวดหัว อยากอยู่แบบสบายๆชิลๆ แต่เหตุการณ์บังคับที่มีเราสองคนเป็นเพื่อนรักกัน จึงทนฟังทนฟัง
ถ้ามนุษย์ไม่ชอบคิด มีค่าเท่ากับสัตว์ตัวหนึ่งที่เราเห็นตัวมัน คงแบบเดิม แต่มนุษย์เป็นสัตว์สร้างสรรค์ มนุษย์ที่ชอบคิดจะเป็นยอดมนุษย์ ยอดมนุษย์มีลักษณะเก่งฉลาด ส่วนความฉลาดมีลักษณะ 1. คิดละเอียด คิดเป็นระบบ 2. คิดไกล คิดหลายชั้น 3. แก้ปัญหาได้เร็ว ง่าย และดี
ข้าอยากเป็นยอดมนุษย์บ้างแล้ว
เป็นไปได้นะจุก <laughs> กูคือใคร
กูก็คือกู เกิดมาตั้งนานยังไม่รู้อีกว่ากูคือใคร นายถ้าจะเพี้ยน
ถ้าเราไม่ชอบคิด ก็เสมือนถือรูปจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งในมือ จะไม่รู้ว่ามันคือรูปอะไร หรือกูคือใคร แต่กูอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ไม่ได้ เพราะจะต้องผูกพันกับจิ๊กซอว์ชิ้นต่างๆอีกมากมาย คนที่ชอบคิดก็จะมีคำถามว่า ทำไม ทำไม และทำไม ให้ได้มากที่สุด 1ทำไมเท่ากับ1ตัวจิ๊กซอว์ การต่อจิ๊กซอว์มากๆในที่นี้ไม่ได้เป็นแผ่นระนาบกว้างยาว แต่มันเป็นทรงกลม จึงหาจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดไม่เจอ มันเป็นความมหัศจรรย์ในทางคณิตศาสตร์ ศูนย์กับ infinity และเป็นความมหัศจรรย์ที่กำเนิดชีวิต
ที่นายพูดมานั้นใช้จินตนาการอย่างเดียว มองไม่เห็น
ใช่แล้วจุก สิ่งที่มองไม่เห็นแต่มันมีอำนาจนะ เช่น 1. สนามแม่เหล็ก รู้ได้จากเส้นลายของผงตะไบเหล็ก 2. คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รู้ได้จากเครื่องมิเตอร์วัดค่า 3. จิตจากระบบ รู้ได้โดยมีหลักฐาน เป็นชีวิตต่างๆบนโลก เสมือนมีจิตใครคนหนึ่งวางแผนสร้างให้ทุกชีวิตบนโลกใบนี้มีความเกี่ยวพัน สอดคล้องเป็นระบบ เป็นวัฏจักรวงกลมอย่างน่าอัศจรรย์ ดังที่นายเห็นไอน้ำเกาะที่ขวดนั่นละและ 4. ไฟฟ้า 5. รังสีต่างๆ 6. จิตมนุษย์
มีแต่สนามแม่เหล็ก จะมีสนามแม่ทองคำด้วยไหมแกล
อ๋อ แม่ทองคำที่ขายส้มตำปากซอยนั้น เขาไม่มีสนามหญ้า
หมายถึงทองคำโลหะ
นายนี่คิดดี เป็นเรื่องที่น่าสังเกตว่าเหล็กมีความเป็นพิเศษของโลหะต่างๆที่มีสนาม จิตจากระบบก็มีความเป็นพิเศษของอำนาจที่มองไม่เห็นต่างๆ จึงสร้างสิ่งมีชีวิตได้ ส่วนมนุษย์ก็ถูกสร้างมาเป็นพิเศษกว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ ตัวกูก็ถูกสร้างมาเป็นพิเศษจากมนุษย์ต่างๆที่มีหน้าตาไม่เหมือนใคร
ธรรมชาติสร้างกูเป็นพิเศษด้วยใช่ไหม
มา ถูกต้อง จูก ทางคณิตศาสตร์ ก็มีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเป็นพิเศษกว่ารูปสามเหลี่ยมอื่นๆ พบว่ามันมีสูตรที่ว่า ที่พิเศษเพิ่มอีก ยังบรรจุลงในครึ่งวงกลมได้ลงตัวด้วย ในสัตว์ต่างๆ ก็เช่น ช้างมีงวงยาวเป็นพิเศษกว่าสัตว์อื่นๆ ยีราฟมีคอยาวเป็นพิเศษกว่าสัตว์อื่นๆ ดังนั้น ตัวกูก็จะต้องค้นหาความเป็นพิเศษของกูให้เจอ จุกจุก เกือบลืมบอก จิตจากระบบก็มีพิเศษนะ โดยสั่งว่าถ้าใครตั้งใจฉลาด ธรรมชาติจะเพิ่มความฉลาดอีกเท่าตัวเป็นพิเศษ แต่ถ้าใครตั้งใจโง่ ธรรมชาติจะเพิ่มความโง่อีกเท่าตัวเป็นพิเศษเช่นกัน
ไอ้ความพิเศษนั้นพอจะเข้าใจ แต่จิตจากระบบโผล่มาได้ยังไง
เรามาเริ่มต้นจากคณิตศาสตร์ที่ว่า จุดคือตำแหน่งที่ไม่มีความกว้าง ความยาว ความหนา
อย่างนั้นเราก็มองไม่เห็นแล้วเรียนทำไม ใครเป็นคนคิดวะ
แต่เราใช้ปากกาจิ้มเพื่อให้เห็น จิตมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร นายเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น แต่ได้ยินเขาบอกว่า จิตไม่มีตัวตน แต่มีอิทธิพลบังคับร่างกายให้ทำอะไรก็ได้
<laughs> นายเข้าใจถูกแล้ว ดังนั้นจุดก็คือจิต เส้นคือทางเดินของจุดหลายๆจุดมาต่อกัน
เส้นก็คือเส้น จะเอาจุดมาต่อกันทำไม ลากเส้นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ถ้าคิดแบบนาย ดิจิตอลคงไม่พัฒนามาไกลได้ทุกวันนี้ ทีวีดิจิตอลที่มีจำนวนพิกเซลมากจะคมชัด มีราคาแพง
นักวิทยาศาสตร์ฉลาดจริงๆ ข้ายอมรับ
ถ้าพูดแบบง่ายๆก็ได้ ว่าเส้นคือการลากหรือขีดเขียนบนแผ่นกระดาษโดยใช้จิตสั่ง ดังนั้น การวาดรูปนก เขียนตัวหนังสือ ปั้นรูปช้าง หรือผลงานของมนุษย์ต่างๆ เกิดขึ้นได้โดยใช้จิตสั่งใช่ไหม
โอเค
จุกจุก ดูหนังเรื่องนี้ แทบมองไม่ออกว่าเป็นคนจริงแสดงหรือแอนิเมชัน
เขาสร้างได้ยังไงเก่งจริง
พื้นฐานการสร้างคือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เขียนไว้ จะรับคำสั่งจากมือมนุษย์ และคำสั่งก็มีกฎเชาวน์ปัญญา 13 ข้อด้วย เช่น กฎการเท่ากันคือ Copy กฎการคล้ายคือย่อขยาย เหล่านี้เป็นต้น ดูหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้สิ มันพัฒนาได้ดีเยี่ยม หน้าตาเหมือนมนุษย์ ดูแทบไม่ออก มีความฉลาด ทำงานแทนมนุษย์ได้ นี่ไง ดูรถยนต์ไร้คนขับ วิ่งหลบหลีกเสมือนมีคนขับ จะรับคำสั่งจากสมองประดิษฐ์ ใครคือคนสร้าง
ไม่รู้
ก็จิตผู้จัดการบริษัทไงล่ะ <laughs>
อ๋อ
ใช่ ต้นไม้เทียม ผลไม้เทียม สัตว์เทียม มนุษย์เทียม ผลิตจากโรงงาน มีวัตถุดิบ มีแม่พิมพ์ มีชื่อบริษัทที่อยู่อย่างชัดเจน นี่คือผลงานของจิตมนุษย์ มีตัวตนใช่ไหม
แน่นอนเพราะเขาผลิตขายจึงบอกต้นตอคนสร้าง
นายมาดูต้นไม้จริง สัตว์จริง มนุษย์จริง ใครผลิต
ก็ธรรมชาติผลิตไงไม่เห็นแปลกเลย
นายฟังใหม่ ผลงานของจริงก็ต้องมาจากจิตด้วยใช่ไหม
เออ
นายหาต้นตอผู้ผลิตเป็นบริษัทอะไร
ค้นหาไม่เจอ ไม่เจอ เพราะไม่มีโรงงาน ไม่มีแม่พิมพ์ ไม่เห็นตัวตน
<laughs>